ราศีตุลเป็นราศีที่มีความสมดุลยุติธรรม และมีเสน่ห์ในเดือนนี้ ซึ่งเป็นเดือนเกิดของชาวราศีตุลจะมีพลังงานพิเศษ หลั่งไหลเข้ามาส่งผลให้หลายๆด้านในชีวิตมีความโดดเด่น และน่าสนใจ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีตุลจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อความก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอาจได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถผ่านโปรเจกต์พิเศษ หรืองานที่ท้าทาย นี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงให้ผู้บังคับบัญชาเห็นถึงศักยภาพของคุณความสามารถในการประสานงานและการทำงานร่วมกับผู้อื่น จะเป็นจุดแข็งของคุณในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความกระตือรือร้น ทำให้คุณรับงานมากเกินไปจนเครียดพยายามรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวและอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการขยายกิจการหรือสร้างพันธมิตรทางธุรกิจคุณอาจได้พบปะกับลูกค้าหรือคู่ค้ารายสำคัญที่จะช่วยผลักดันธุรกิจของคุณให้เติบโตยิ่งขึ้น ความสามารถในการเจรจาและการสร้างความสัมพันธ์จะเป็นประโยชน์อย่างมากในช่วงนี้ ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เนื่องจากความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่ด้วยความสามารถในการประนีประนอมของชาวราศีตุลคุณจะสามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้อย่างดีพยายามรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายและหาจุดสมดุลที่ทุกคนพอใจ ด้านการเงิน ด้านการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างมีเสถียรภาพแต่ก็ควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ดังนั้นควรมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปโอกาสทางการเงินจะเข้ามามากขึ้นอาจมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ หรือการลงทุนที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้แต่ก็ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนใหม่ๆควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนการเงินระยะยาวเช่นการซื้อบ้านหรือการลงทุนขนาดใหญ่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับแผนการเงินของคุณอาจเป็นโอกาสดีในการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินเพื่อวางแผนให้รอบคอบยิ่งขึ้น ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการซื้อของที่ไม่จำเป็นโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่อาจมีการจัดโปรโมชั่น หรือลดราคาสินค้าต่างๆพยายามแยกแยะระหว่างสิ่งที่ต้องการและสิ่งที่จำเป็นและตัดสินใจซื้อด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีตุลที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองคุณจะมีความกระตือรือร้นในการศึกษาหาความรู้มากขึ้นและอาจค้นพบความสนใจใหม่ๆ ที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะของคุณ ในช่วงต้นเดือนอาจมีความท้าทายในการจัดการเวลาระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆ แต่หากคุณสามารถวางแผนและจัดลำดับความสำคัญได้ดีคุณจะสามารถรับมือกับความท้าทายนี้ได้อย่างดีพยายามสร้างตารางเวลาที่สมดุลและยืดหยุ่น พอที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทำงานกลุ่ม หรือโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อนร่วมชั้นความสามารถในการประสานงานและการสื่อสารของคุณจะโดดเด่น ทำให้คุณเป็นผู้นำกลุ่มที่มีประสิทธิภาพใช้โอกาสนี้ในการสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมชั้นและอาจารย์ สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบควรใช้เวลาในการทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ และอย่าลืมพักผ่อน ให้เพียงพอเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจการใช้เทคนิคการเรียนรู้ที่หลากหลายเช่นการทำแผนผังความคิดหรือการสอนเนื้อหาให้เพื่อนอาจช่วยให้คุณเข้าใจและจดจำบทเรียนได้ดีขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีตุลที่ประกอบอาชีพค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างยอดขายและขยายฐานลูกค้าความสามารถในการเจรจาและการสร้างความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นจุดแข็งที่ช่วยดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่า ในช่วงต้นเดือนอาจมีความท้าทายในการจัดการสต็อกสินค้าหรือการบริหารต้นทุน แต่หากคุณใช้ความละเอียดรอบคอบ และการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้พยายามวิเคราะห์ข้อมูลการขาย และแนวโน้มตลาดเพื่อปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสม ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทำโปรโมชั่น หรือแคมเปญการตลาดใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้คุณสามารถออกแบบกลยุทธ์ทางการตลาดที่น่าสนใจและดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดีอาจพิจารณาการใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือการทำการตลาดดิจิทัล เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆอย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้การแข่งขันทางธุรกิจทำให้คุณละเลยคุณภาพของสินค้าหรือบริการการรักษามาตรฐานและความซื่อสัตย์ ในการดำเนินธุรกิจจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ และความภักดีจากลูกค้าในระยะยาว เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีจะส่งผลดีต่อการเดินทางของชาวราศีตุล ทำให้การเดินทางส่วนใหญ่เป็นไปอย่างราบรื่น และมีความสุขไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการพักผ่อน สำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจคุณอาจได้พบปะกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจที่สำคัญ ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ในอนาคตควรเตรียมตัวให้พร้อมและใช้เสน่ห์ของคุณในการสร้างความประทับใจการเดินทางในช่วงนี้อาจนำมาซึ่งข้อตกลงทางธุรกิจที่น่าพอใจ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีตุลที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันในความสัมพันธ์ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีตุลจะส่งเสริมให้คุณและคู่ของคุณมีความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีต่อกัน ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่ของคุณอาจมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำ กิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบ หรือการพักผ่อนอยู่กับบ้านนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันและเติมเต็มความสัมพันธ์ด้วยความรักและความเข้าใจ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือการจัดการเวลาที่ไม่ลงตัวแต่ด้วยธรรมชาติที่รักความยุติธรรม และมีเหตุผลของชาวราศีตุลคุณจะสามารถจัดการกับความขัดแย้งเหล่านี้ได้ด้วยดีสิ่งสำคัญคือการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและหาทางออกร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ในช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาราบรื่น และแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคุณและคู่ของคุณอาจรู้สึกซาบซึ้งในความรัก และความผูกพัน ที่มีต่อกันนี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเรื่องสำคัญหรือการวางเป้าหมายในชีวิตคู่ สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการพูดคุยถึงการมีบุตร หรือการวางแผนครอบครัวความรักและความเข้าใจที่มีต่อกันจะเป็นพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น และมีความสุข ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีตุลที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในเรื่องความรักดาวศุกร์จะส่งพลังแห่งความสวยงามและเสน่ห์เข้ามาในชีวิตของคุณทำให้คุณดูดี และมีความมั่นใจมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ผ่านกิจกรรมสังคม หรืองานอดิเรกที่คุณสนใจนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายเครือข่ายทางสังคม และเปิดใจให้กับความรักที่อาจเกิดขึ้นความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง ในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบว่ามีคนที่สนใจคุณมากขึ้น อาจมีใครบางคนที่แสดงความชื่นชม หรือจีบคุณอย่างจริงจังแต่ด้วยความที่ชาวราศีตุลมักจะใช้เวลาในการไต่รอดรองและชั่งใจคุณอาจยังไม่พร้อมที่จะตอบรับความรู้สึกเหล่านั้นในทันทีให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้มากขึ้นและประเมินว่าเขาเหมาะสมกับคุณหรือไม่ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจตัดสินใจได้แล้วว่าจะก้าวไปข้างหน้ากับความสัมพันธ์ใหม่นี้หรือไม่สิ่งสำคัญคือการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและรับฟังเสียงของหัวใจอย่าปล่อยให้ความกดดันจากคนรอบข้างมาบดบังความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ สำหรับผู้ที่ยังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่จริงจังการใช้เวลาในการพัฒนาตนเองและทำในสิ่งที่รักจะช่วยให้คุณรู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขได้ด้วยตัวเองความมั่นใจและความสงบ ในจิตใจจะทำให้คุณพร้อมสำหรับความรักที่ดีเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่งดงามและน่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีตุลในเรื่องความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดพลังแห่งความสมดุลและความงามจะส่องประกายในตัวคุณดึงดูดความรักก่อและความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาในชีวิตสิ่งสำคัญคือการเปิดใจใส่ใจความรู้สึกของตัวเองและก้าวไปข้างหน้าด้วยสติและปัญญาความรักที่สมดุลและงดงามกำลังรอคุณอยู่ขอเพียงคุณพร้อมที่จะรับมันด้วยใจที่เปิดกว้าง